ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อความว่าเราแบบอุ้มลูกไม่เท่ากันเลยอุ้มคนนี้เยอะกว่าคนนั้นน้อยกว่าอะไรเงี้ยเหมือนรักลูกไม่เท่ากัน
อืม ครับ
พอฟังครั้งแรกเราก็รู้สึกเครียดนะคะ
อืม คือเราก็เชื่อในเรื่องของแบบการที่แบบเขาเกิดมาแล้วเขาก็มีอะไรตามมาด้วย
ตอนที่ออยจะคลอดอะค่ะน้องสาวออยเขาก็แนะนำว่าให้ออยพูดกับลูกบ่อยๆนะว่า
ว่า
อา
ให้เอาซาลาเปามาเยอะๆคือคนจีนเขาจะถือว่าซาลาเปาเนี่ยเหมือนเงินเหมือนทองเงี้ยใช่ไหม
อา
ใช่
แล้วก่อนวันที่ออยคลอดเนี่ยบีมเขาก็มาลูบท้องเขาก็พูดว่าเอาซาลาเปามาเยอะๆนะเหมือนเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรกันเพราะว่ามันเตรียมคลอดใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้
ครับ เออ
คิดว่าแบบ
คิดอะไรค่ะพี่
ใช่
เออ
วูดดี้
ไม่ได้คิดอะไร
อยู่ดีน้องพีเขาก็พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวน้องพีจะให้เงินพ่อเยอะๆเลย
เออ
แล้วพ่อเขาก็ถามว่าให้แค่ไหนบอกให้แบบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย
อืม อื
เออ
ม
แล้วทุกวันนี้ก็ยังมีแฟนคลับแซวว่าน้องพีก็เอาเงินมาให้พ่อใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า
ใช่
<laughs> ตอนแรกอ่ะก็ยอมรับว่าเราไม่ได้คิดถึงตรงนี้ขนาดนั้นเป็นดิจิตอลแล้วมันมีการโพสต์รูปเนี้ยเราก็จะคุยกันว่าไม่ให้รูปโป๊นะอย่างแรก
ครับ อืม
เราก็จะดูแบบให้มันออกมาน่ารักแหละพอมันนานเข้านานเข้ามันเริ่มมีคนสนใจเขาเยอะขึ้น
อืม
อืม
อย่างตอนที่เขาจะเข้าโรงเรียนเงี้ยเราก็คุยกันว่า เราจะไม่เปิดเผยชื่อโรงเรียนนะ
อืม
เพราะว่า
อืม
มันมีคนถามเยอะว่าน้องจะเรียนโรงเรียนอะไร
ครับ
เราก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนตามไปที่โรงเรียน
เออ
เราเห็นตัวอย่างจาก บ้านอื่นที่แบบ
อืม
บ้านดารานะคะออยก็เห็นแล้วว่าโอ้มันมีแบบนี้เนาะมันก็มีเยอะเหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อความว่าเราแบบอุ้มลูกไม่เท่ากันเลยอุ้มคนนี้เยอะกว่าคนนั้นน้อยกว่าอะไรเงี้ยเหมือนรักลูกไม่เท่ากัน
อืม อืม ครับ
พอฟังครั้งแรกเราก็รู้สึกเครียดนะคะพี่วูด
อืม
อืม
ดี้เราทำอะไรเขาถึงคิดอย่างนั้นทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้นคือทบทวนกันแล้วแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นที่เขาเข้าใจ
อืม
มันไม่ใช่ทั้งในตรงนั้นทั้งหมดเพราะว่า โอเคเขาอาจจะเห็นเป็นภาพวิดีโอแหละมันเป็นภาพจริงแต่ว่าด้วยลูกนิสัยไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็สถานการณ์ตรงนั้นน่ะเราก็ควบคุมได้เท่าที่เราสามารถทำได้นะตอนนั้นอะไรเงี้ยพอหลังจากนั้นมีข้อความในลักษณะนี้มาอีกเราก็ไม่เครียดละ
ครับ อืม
เราก็พยายามอธิบายเราดีใจที่แบบว่า ครอบครัวเราอะ เป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้ม
อืม
ให้เขาในแต่ละวันอะไรเงี้ยเพราะว่าในคอมเมนต์นะคะถ้าไปอ่านนะเดี๋ยวนี้ดราม่าก็ส่วนดราม่าแต่มันน้อยลงมากๆแต่ว่าคอมเมนต์ที่แบบ
อืม
ขอบคุณที่แบบวันนี้ทำให้วันที่แย่ๆของเขาอ่ะให้เขายิ้มตอนที่มีลูกชายเนี่ยเราก็โอเคเรารู้แล้วว่าคนรักเขาเยอะใช่ไหมคะ
อืม อืม
ลูกสาวก็คิดว่า คือใครมันจะไปมีคนรัก4คนทั้งบ้านขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็กลายเป็นแบบ มีแต่คนถามหาไอวาอัญญาอะไรเงี้ย